เอาละฮะ ตอนนี้นะครับเราก็มาอยู่ในศึกเขตไร้ที่สิ้นสุดนั่นเองฮะ และเราก็มาเจอบุคคลในตำนานนะครับ นั่นก็คือคุ้มกันโซนรบนั่นเองนะ โอ้โห นี่นะฮะสำหรับคุณคุ้มกันโซนรบนะครับนี่เราไปดูมี line up อะไรบ้างนะฮะ นี่ทัตสึมากิ วี สอง โซดิก วี สอง วัคซีนแมน วี สอง นะฮะซุยริว โอ้โห อาซูวินขับเคลื่อนและรวมไปถึงปู่บอมนะครับ ครบคอกันเลยทีเดียวนะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าเราท้าสู้กับเขาเราจะสามารถชนะได้เปล่าโอ้โหทัตสึมากิเจ็ดดาว <laughs> โอ้โหเจ็ดดาวสามตัวให้ตายเหอะที่เหลือหกดาวนะฮะไปเราไปลุยกันดีกว่าครับสำหรับคุณคุ้มกันโซนรบนะฮะก็ ultimate skill ช้ากว่าผมนะ เพราะว่าไม่น่าจะใส่ของคิดว่านะ หมาเฝ้าบ้านแมน ultimate skill ก่อนหนึ่งทีครับใส่แถวหน้าไปหนึ่งครั้งห้าล้านสองแต่อึดมากๆยุงแดงไล่โจมตีใส่วัคซีนแมนไปหนึ่งทีตามด้วยทัศมากิครับฟูยุไคคีเตะไปหนึ่งครั้งเข้าไปสี่ล้านแปดแสนและตามด้วยยุงแดงก็ไล่โจมตีซ้ำไปอีกหนึ่งทียุงแดงปาดใส่ซุยริวครับปังเข้าไปสองล้านสามแสนโอ้โหซุยริวอึดมากตามด้วยจักรพรรดิเด็ก ultimate skill ครับติด stun ไปใส่วัคซีนแมนล่างสองยุงแดงไล่โจมตีซ้ำเข้าไปหนึ่งทีสามล้านเก้าโอ้โหยุงแดงยังอึดอยู่ยิงเข้าไปหนึ่งครั้งยุงแดงไล่โจมตีหนึ่งทีโจมตีเข้าไปหนึ่งครั้งยุงแดงไล่โจมตีอีกหนึ่งทีครับคราวนี้อีกฝ่ายครับไม่มี skill ใช้ครับโจมตีธรรมดาเข้ามาสองล้านสามแสนและโจมตีธรรมดาเข้ามาอีกหนึ่งทีเพื่อสร้างโล่โอ้โหติดฟอสตายไปแล้วครับวัคซีนแมนโจมตีเข้ามาจากปูบอมเตะเข้ามาจากซุยริวนะครับแล้วก็ตามด้วยอัศวินเคลื่อนปาดเข้ามาหนึ่งทีปั๊มติดโล่หนักๆฮะเพราะว่าไม่ได้เปลี่ยนเป็นร่าง silver นะครับไม่สามารถโจมตีเข้าสถานะของโล่ปู่บอมได้นั่นเองครับ ultimate skill เข้ามาหนึ่งครั้งยุงแดงไล่โจมตีใส่โซนิกไปหนึ่งทีและตามด้วยทัตสึมากิครับปูยุไคคิเตะไปหนึ่งครั้งครับตามด้วยยุงแดงครับ ultimate skill อย่างนะยุงแดงไล่โจมตีก่อน ultimate skill ใส่ซุยริวไปหนึ่งทีเข้าไปสามล้านโอ้โหซุยริวอึดมากครับ ultimate skill สวนเข้าไปหนึ่งครั้งครับจากจักรพรรดิเด็กและซุยริวก็ติด stun นะฮะยุงแดงไล่โจมตีไปหนึ่งทียิงธรรมดาจากซอมบี้แมนยุงแดงก็ไล่โจมตีใส่อัศวินขับเคลื่อน โจมตีอีกหนึ่งครั้งครับจากใส่ปูบอม ไล่โจมตีหนึ่งครั้งสามล้านสามและอีกฝ่ายถ้าโจมตีธรรมดาเข้ามาบอกว่าไม่มีลูกไฟแล้วนะ <laughs> โอ้โห แล้วจริงๆผมน่าจะให้เขาใส่ลูกไฟ ultimate skill สวนกลับคืนมาสี่ล้านหนึ่งแสนแรงมากฮะขนาดแค่เก็บ target เดียวนะฮะหมาเฝ้าบ้านแมนก็ไล่โจมตีไปหนึ่งครั้งและยุงแดงไล่โจมตีปิดฉากไปครับโอ้โห วีโซนการ์ด นี่นะฮะก็เป็นตัวละครอย่างโหดนะฮะของโซนคุ้มกันรบนั่นเองนะฮะโอ้โห ก็เป็นตัวละครที่ meta แบบทะลุ meta เลยนะ โอเคครับ เดี๋ยวเราก็ไปกด อ้าว คุ้มกันโซนรบอีกหนึ่งครั้งฮะ อ๋อ ตัวนี้รอบนี้นะฮะ เป็น meta ของเกียโรเกียโลนะ ไปฮะ เรากดต่อสู้ไป คิดว่าน่าจะชนะไม่ไม่ยากนะ ผมคิดว่า อ่ะ เรากดข้ามไปเลยดีกว่า โอเค เพราะว่ารู้สึกว่าคอน่าจะไม่ครบนะครับ เพราะว่าขาดอะไรสักอย่างไปอย่างหนึ่งนะ เออ ไปครับ เราก็กด รับของรางวัล กดเข้าไปอีกเผื่อเจออีกอ่ะเจออีกแล้ว <laughs> คุณคุ้มกันโซนรถนะฮะอ๋อโอ้โห ของ อ๋อ <laughs> คือมีมีทุกตัวละครนะผมว่านะ เออ <laughs> อะไรประมาณนั้น ตอนนี้เราก็ชนะมาเรียบร้อยแล้ว เอ้ย ยังเหลืออีกกี่ครั้งฮะ อีกหนึ่งครั้ง ผมคิดว่าน่าจะเจอคนคุ้มกันโซนลบอีกหรือเปล่า ไม่เจอแล้วนะฮะ โอเค สำหรับวันนี้นะฮะ ก็มาโชว์ตัวละครนะครับของคุณคุ้มกันโซนลบนะ ผมคิดว่าน่าจะเป็นบอทนะครับภายในเกมนะ เออ <laughs> ที่มีทุกตัวละครเลยนะ จนถึงตัวละครอย่างวัคซีนแมนร่างสองกันเลยทีเดียวนะ เออ แต่ผมคิดว่าในอนาคตนะครับ น่าจะมีตัวละครอื่นเพิ่มเข้ามาอีกนะ แบบพวก ตัวละครอย่าง เกลวิน หรือว่าตัวละครอย่างจักรพรรดิเด็กร่างสองอะไรอย่างงี้นะครับ ที่มีอะไรประมาณนี้เนาะ โอเคครับสำหรับวันนี้นะฮะผมก็พามาดูเล่นๆขำๆนะฮะสำหรับคุณคุ้มกันโซนรถนะครับผมคิดว่าน่าจะมีทุกเซิร์ฟเวอร์กันเลยทีเดียวนะสำหรับวันนี้นะครับ eieiko คาสกิคนเดิมคนนี้ก็ขอตัวลาทุกท่านไปก่อน สวัสดีครับ